สบายดีพี่น้องสุขุสุคน ลงมาลุ่มอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อห้วยพรคือมาเหือแต่เหือแตนบ่เฮ็ดหยังมาน่ะฮะบ่พบ่พร
ไปเลาะหัว
เออ ไปเลาะฟ้าเลาะดีไรเลาะสวนอ้อยเขาได้ขึ้นมาเนี่ยเนาะงามเลยสวนอ้อยเขาเนาะป้าเดียวก็เขียวอุ้มทุ่มเหมือนเนาะพรเนาะอ้อยเหลือหลายบ่น่ะอ้อยนี่เขาถิ่มบ่ โอ้ยเอามาให้กินหน่อยเด้อคันเขาถิ่มเด้อพรอ้อยเนาะบีบมะนาวมันเนาะแล้วก็บีบมะนาวใส่ปลาแซ่บได้นะหมักโมลงมาผ่าสู่ลุงพงกับน้อง
สบายดีจ้าปะลุง ทาง
พรกินเด้อพี่น้องเด้อเออพรลืมสบาย
แต่ไพ่อ่ะสบายดีพี่น้อง
เออ เด้เอาหมักโมมาสู่กินเด้อ
คุณแปลมันออก
อืม
มันน่าไม่ไหม
เอามาผ่าเรากินเราคุดหยังไงเออ อ๋อให้ให้ควันออกบ่
เออฟันตรงนี้
เออ แล้วก็เจาะเจาะเจาะคูคูให้ควันขึ้นมา
เออ
โอ้เลิกอะไรเนาะ
อย่าพูดลงช้าไอ้ซื้อ
อันนั้นเด้ทานอีตาน่ะ เราขวดเลยทานเรา
จูบอยู่
ยังเผาอยู่บ่อืมเราได้เงินเลยเราเนาะ
เงินก็เอาน้ำเมียแล้วนะ
เป็นอะไรลุงพงเมื่อย เออฮันเด้ย้ายกันคนละเปียงแล้วป้าเป็นตาแซ่บเลยนี่มักโมนั่น
อืม
มากินหน่อยพรมาแซ่บมักโมน่ะ ลุยสามพอลูกชุบโตน่ะ
โอ้โหแล้ว
นั่งอย่างนั้นแหละ อืม เออ เอารถกินได้ไหมทางทองกะ หรือว่าอิ่มแล้วเมดอันบิบนี่แหละข้างนี่ทั้งหมดนี่เพิ่นลุยผู้เดียวเลยนางทองวังเพชรนี่เนาะทองเนาะ
ค้างไม่ของป้ามันขึ้น
อืมหมดผู้เดียว ได้บ่หอยนั่น
พ่อก็เลยทราบเลย
มีบ่
นี่ทราบเลย
ลายป่ะ
เออเออเดี๋ยวจังเบิ่งเอาหอยเรา เมื่อสิแกงอ้อมแล้วสิเอามาแบ่งสุกินหรอกอ้อมแล้วก่อนเป็นอะไร
โอ้ครับครับ
อืมคักคักๆเราขุด เราทานแล้วพี่น้อง เราจะเอาไม้เขาอีกเมื่อได้ขวดเนี่ยทานนะ
มืออื่น
อืมว่าไง
เมื่ออื่นวะเมื่ออื่น มาทันนี่แล้วก่อนแรงๆเขาจังลงมาเนาะทองเนาะเนาะ
ตามดินแล้วบ่
เออจะมาตอนแรงกันเนาะ
อืมมันแรงจังลงมา เพื่อว่าเราสีขวดก็บ่อย
ก็แห้งเพื่อเพื่อยิบ
เออ พอแห้งเนาะ
เหมือ อืมลงมาทีเลย
แห้งฮ้อนเนาะลุงพงเนาะ
อ่าเสียเวลา
เออ
สิเวลายังจะไปเอาเงินเขากินก่อนนะ
เอา
บ่ได้ไป
เอามา อืมแล้วเอามากันเราก็เอามาสู่เจ้าได้กินผงหนอกผงนัวข้าวเขามีกินบ่ข้าวนี่ลุงพงอืม
เออกินอยู่
เออไผให้เขา
คือโอ้
บ่ว่าได้พอกิน
เอาแล้วใช่ว่าพวกนี้ให้นี่พวกสวนอ้อยให้
บ่ว่าได้พอกินอยู่ขึ้นไปขอเงินแหน่ซื้อข้าวก่อน
โอ้นางอะไรแกเออ
ใครแหละ เรามีเงินหลายเลยซ้ำ
บ่ โอ
เราขายทานชุดนะซ้ำเออ
้ เรามีเงินหลายเราคือขึ้นไปยืมเงินคอยสมือเช้านี่บ่ลุงพงเสื่องเงินบ่ลุงพงลุงพงแม่นเสื่องเงินบ่
เราไปอยู่บ่อย
ญาติบักพรเอาบ่
นี่เนาะ
ก็บาปแล้วเนาะคันเรามีเราก็ซื้อ
เออมีเงิน
มากินและของกินน่ะพอเลยเราบอก
เราซื้อเขาบ่
เออเอาก็ดีเลยซื้อข้าวไว้กินแล้วเนาะคันมีเงินก็เนาะลุงพงเนาะดีกว่าสิอยู่อึดอยู่หิวเนาะ
เต็มเลยถังอะเราซื้อเต็มถัง
อยู่อึดอยู่อยากจะหน่อย ดีแหละเนี่ยสลัดเฮ็ดนั่นแหละดีกว่าสิซื้อเอามาเทอละโลเนาะลุงพงเนาะ
คุ้มเลย
คุ้มซื้อไว้รถเข้าน้ำทำปลาน่ะยือย่าให้มัน
คันเราบ่คุ้มก็บ่ได้ซื้อ
ฮะ
คันเราบ่คุ้มก็บ่ซื้อ
มึงก็ได้เงินมึงก็ซื้อมาเงี้ยเลย
เงินฟอนก็เหลืออยู่บ่ซะไปบุญหมดเลยเนาะ
ยังยังพอเอาไปเอามาบุมีขี้โมไปแล้วละ
กูบ่ขี้โม้
นี่เลยเอาปะ
อืม
บอกใครละเลย
พันให้เรากินรถ
ซื้อยาสูบให้พ่ออยู่
จ้าสู้
อ๋อโถมีแห้งแล้วบ่
นั่น มาถึงเวลาบ่
อ่า
กินข้าวแรงกับหยังลุงพงษ์เจ้ากินข้าวแรงกับหยัง
ให้พ่อกาเกะมาอย่าง
ฮะบ่พอได้
ให้พ่อกาเกะบ่
เครียดบ่
อืม
อ๋อ เราเห็ดเครียดกินสิป่นเครียดกินเครียดให้ได้หลายบ่พอเยืองมันน่ะ เห็นอันเห็นยายทุ่มเราเยืองหลายๆนะเขียนเนาะเขาเอาแยงไปสอนเอาได้ยามกลางคืนน่ะเนาะ
เออ
คือเขาสอนในไหนา
แยงมุ
อันเขียดน้อยเขียดข้าโขกข้าคำเนี่ยนะเขาสอนเอาลุงพงเลย
เออ
แล้วก็เขียดหน้าเขียดอันนั้นอันเขียดหยังก็อีโมอันนี้เราขายสาวพันหลายเติบได้ทงนี่แหละบ่มันได้หลายสาวพันนะพอกินอยู่เราขายสาวพันสาวพันสาวพันถุงหนึ่งหลายได้ลุงพงเลยมีแต่ไข่อ้อยต้อยเราขยันเหมือนเขียดยามนี่เนาะ
เออ โอ้ เออ อืม
ลุงพลก็เราขุดคุมคุมฐานเราเด้อพี่น้องเด้อเร่งหาเงิน คุมฐานแล้วเนาะหามาหามาอะไรก็หมดเนาะลุงพงเนาะ
ว่าจะกินอยู่
ฮะ
เขากินอยู่
แนวมาแล้วก็ซื้อของกินของอยากเนาะอืมมีแห้งเลยบ่พอเอาอีกหน่อยพอนนั่น
อืม ก็กินหมกโม่เอาไหม
อืม
อืม
จะเอาถ่านออกก็ได้ซื้ออันนั้นกดภัยจาก
อืม
อืมซื้อตลอด
ซื้อหยังก็
อภัยใจเอง
กดภัยจาก
อืมเออ
สติงโมเมนรถจักรได้
แม่นบ่
เฮ้ยโมเมนจะเอาไปแป้งรถจักรได้ มันตายเลย
มันยังตายพร
กดภัยจากสติง
อาบน้ำบ่แมลงเนี่ย
มันก็อาบแล้วเนาะ
เออยันว่าบ่อาบน้ำอีกลุงพงว่าแซ่บแห้งแล้ววะ
อืมเอาเอา
มีแห้งบ่ลุงพงบัดนี้ เออ ทั้งเย็นทั้งหวานน่ะเอามาสู่กินมักโมกะ
เนี่ย โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยทองมันบริกินดอกทองนะไม่ต้องไปห่วงมันดอกเนอทอง มันมันพุ่งสีอันอะไรฮะ มันบ่ได้เออดอกมีซีดมีปลา มันกินหมากไม้หมากตอกน้ำส้มน้ำหวานเนาะทองเนาะพวกเจ้าอะไรหิวนะลุงพงเอ้ยจังเอามาสู่กินนะ
ลอย
มื้อฮื้อเขาจังสิเฮ็ดอ้อมนะฮะมาเตะหาแขกก่อน มื้อฮื้อนี่จังสิเฮ็ดอ้อมหมองนี่แบ่งมาให้ลุงพงกินนะไอ้เรียกเขาเดียวหนึ่งดอกไปกลับมาบ่ได้ไปดนออกไปกลับมาอะไรอะ
แก้คอ
ไปหับแล้วก็มา
อืมครับใบประกาศนางนิวเพิ่นเป็นตำรวจเนี่ย
อ๋อ
จบตำรวจไอ้เนาะบัดนี้
อืม ครบเรียบร้อยแล้วเป็นตำรวจเรียบร้อยบัดนี้เรียนจบเลยเด้ ลูกสาวแหละ
อันนั้นละ
เขาเองเนี่ย
เออเอาข่าวเป็นตำรวจคือกันเลย
อืม
ใส่เป็นตำรวจไอ้นัดกะอืม <laughs> นพรเนาะ
เฮ้ยจบไปยุบ
นพรวันนี้อืม
เฮ้ยจบไปชุดจงไว้
เออเรียนจบไปแล้วลุงฟงเอ้ยเหลือแต่อีทองแล้วสิหาผัวให้มันอีทองกะ
จบได้เขาโลด
ฮะ
จบเพลงจบไปได้เขาโลด
เออ แม่นเลย
ได้เขา
เป็นทหาร
เป็นตำรวจเอา
อืม
ทหารตำรวจ
อืม
เป็นทหารก็เป็นเป็นตำรวจก็เป็น
อืม เอาพื้นเข่าแล้วบ่เนี่ย
มีแต่พวกผู้ชายนะ
อันเผาอยู่บ่นี่ เอามันคือบ่มีควันลุงพง
เอาปิดแหละ
เขาปิดเลยเด้
เออ
เขา
เออเออ
ถ้าแต่ขวดมืออื่นนี่แหละ
เอาออก เอาออกมืออื่นน่ะ
บ่
จกถ่านกับมืออื่นนี่แหละจก
อืม มื้ออื่นบ่มื้ออื่นสิออกมาซะออกมามาเลย มันบ่ฮ้อนบ่ลุงพง
ไว้มันก็ถามขึ้นเลย
มันก็ฮ้อนแล้วเบิ่งค่ะ ไปเบิ่งโอ้แมวแล้วกันนี่เด้
แมวตายสอง
เออ ฮะ
เรือสามตัวนะ
แมวอะไร มันเป็นหยังมันหิวบ่มันจังตายนะเออนี่เด้มันใช้ควันออกนะลุงพงเฮ็ดคือกันบ่นี่ก็บ่
อืม
หูมันหาได
เออจบ
ไม่เราคักอะไรไม่ติ้วตัวนี้เนาะโอ้คักอะไรเด้อนี่นี่นี่
ไม่ติวกับแม่
รอบนี้แหละคักนี่นี่นี่
ไม่ยอ
ไม่ติ้วไม่ย่อไม่คอนไม่เราไปอันนะพันมา เอาเขานี่ก็ได้ฮอตสามสิบสอบบ่นี่
จักสติงเฮาเนี่ยนะนำ
นอลุงพง
ว่าแล้ว
นี่
สี่ห้าสิบบ่
คน
อืม
มึงถ้ามึงอะไรนะมึงเงินไม่เนาะ
เตาอบ เนี่ยมันบ่หมุนเด้บ่เสีย
ตัดแบบพื้นไปเลยนะแม่น้อย
เออ มันบ่หมุนเนาะ
เป็นขอเป็นขอสักกระสอบไปขายไปเสร็จแล้ว
มันบ่เสีย ออกมาก็เป็นแท้งคือนั่นแหละ
วิชาความเป็นดังไฟเนาะแม่น้อย
เออ อืมสุดนี่ได้จ้ะ
อันนี้มันไม่ ไม่มันไม่ไม่บ่สุด
งามบ่นี่ฮะ
เออ
ไม่ติ้ว
งามเนาะ
ไม่ติ้วบ่นี่กะบ่
กระสมกันหาแล้วละ
ไม่ติ้ว แล้วก็ไม่อ
มัน
แขกที่ตั้งที่ตั้ง
ลางอันนี้
ไม่ติ้วก็ไม่อาล่างบ่
นะ
ไม่โยกไม่โยกไปหั่น
มันจะโง่
โบได้ใส่มายอตัวนี้
บ่ใส่มันก็มีเอาไป
อืมไม่ย่อบ่ได้
มีแต่ไม่อลางกับไม่ติ้ว
ไม่อาลางไม่ติ้วบ่โอ้
ไม่แต่ว่าจะพัดจะพือมันนี่ก็มี
อืม
มีแต่รอบนี้แล้วมันเบิดใหม่แหละ
มันหมดแหละเนาะ
ก็เอาผสมแล้วบัดนี้
พวกเจ้านะคือให้บ่าวนั่นแล้วมาเผาน้ำสาลุงพงมันก็บ่มีสิหมดไหม้ไวหมดอืมหมดไหม้
โอ้ยกับบักว่าถ้าก็มาเอากับบักน้อยบักปุ้ยบัก
เออหมดไหม้เลยสิ เอามันยังเผาเลี้ยงชีวิตมันเลี้ยงชีพ
ทางในก็ยัง
โอ้ยทางในกับของเขาเขาสิให้โฮโตบ่พุ่นพุ่น
เขาให้เบิดแล้ว
ในในพุ่นเนาะโอ้ยขายอยู่แหละ
เขาให้เบิดแล้วหากยังบ่ได้เอาไปตัดเอา
เขาขายให้หรือหอยละล่ะ
เขาให้ละล่าและลุงให้คนออกจากไร่อ้อยเรา
อ๋อ บ่ มีลายบ่
เวลายันอ้อยใหญ่แหละบัดนี้ยัน
มันโบราณนะไม่นะ
เอ
ไผเขาเผาค่ะ
อ
ตัวเริ่มมันพูดจะดินก็เอาตัวเริ่มมันพูดก็เอาบ่ได้
เออ แม่นกบเราเว้าได้ของเขา เขาไม้แหละเนาะเนาะลุงพงเนาะดินกับเจ้าพร
โอ้ย
เอ้ยเพิ่นว่า
อย่าว่าเอาเถอะ
อ่า
เฮานี่หิงเว้ากับลุงเฮาเบิดแล้ว
ลุงแท้ๆนี่บ่
ก็ลุงแท้แหละ
พูดนะ
บอกไปเรื่อยๆเลย
อ้ายพ่อมึงบ่แต่ว่าลุงเนาะเนาะลุงพงเนาะไปไปเมื่อกับบัดนี้ไป
อ๋อโชคดีโชคดี
เออเมื่ออื่นเด้อสิลงมาเด้อเลยลุงพงเด้อ
ถ้านั้นไม่ได้เรื่องสามสอบ
โอ้ยเราได้อยู่แล้วเราก็กันพี่น้องบัดนี้ฮะคำมืดตื่นตาเลยหากอากาศพอดีเย็นเนาะนี่เนาะ
อืม
พอดีอยู่ม่วนเนาะ
เออคนอยู่ตั้งน้ำมาม่าเขาเช่ามวยก่อน
พักเจ้าสองเส้นนะได้
บอกก็หดบักเพชรครับอะ
ไปตู่
ฮะ
กำลังจะหากำลังจะ
โอ
ปรุงคอย้ใส่ปุ๋ย
มันกำลังใหญ่ไปไปสไป
นะโชคดีโชคดี
เบิ่งพักแล้วก่อนเมื่ออื่นเขาจังมาเอาถ่านอยู่น้ำเรารอบคำคำๆสังสีเลยสิได้มามาเอาถ่านใหม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งไปมาเนี่ยเมื่อกันเฮากันขี่รถเบิดเล่นมึงก็ได้น้ำมันรถมีแหละบ่แม่นบ่เอาเลยกระแจก็เอาเลยได้แล้วกระแจนะนานจึงพอมันล่วงอะไร ไปเบิ้ลเล่นไป ไปขี่รถเลาะเอ้ยมันน้ำมันอีกนะเออได้ใช้หอยนะไปเบิ่งกันรถห้องหอยอะห้องเบิ่งให้รถพรหอยนะพรน้ำมันรถมีบ่หมด
กายพุด
เออโอ้หลายอยู่เลยนะมีอยู่เอาเราคือเอาเติมสาวพันกีบหนึ่งเนาะเราก็เพิ่มไซส์เนาะสี่ห้าสิบก็พอขี่แล้วลองสตาร์ทโดนรถจากห้างนี่
เมน
เอาสิเบิ้ลรถให้เบิ่งบ่เนี่ยอืม รถอีเฮงเราก็ขักได้พี่น้องเลย เออเอาลองมึงดูพรเออคักไว้สตาร์ทตุ่มแล้วเนาะอืมเบิ้ลเล่นบ่คำแล้วพี่น้อง ไปเมื่อมานี่ไปเฮากลับไป เออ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 เอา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 ให้แล้วกาแฟซองหนึ่งน่ะ